สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้มา นั่งตากแดดครับ มานั่งตากแดดครับผมลม ไปไหนครับผมนั่งตากแดดนี่แหละครับผม ฆ่าเชื้อครับผม ฆ่าเชื้อด้วยแดดครับผม นกบินเต็มเลยครับผม นี่วันนี้มีแดดครับผม วันนี้แดดดี ครับผม พระก็ กวาดใบไม้ออกกำลังกายครับผม ยิ่งกวาดยิ่งร่วงครับผมใบไม้ <laughs> ยิ่งกวาดยิ่งร่วง กวาดไม่ชนะครับ ยิ่งกวาดมันก็ยิ่ง วันนี้มีแดดให้นั่งตากแดดนะครับผม วันนี้แดดดี นก ต้นไม้ก็ไม่มีใบแล้วครับผม ใบไม้นี่ ร่วง พระก็กวาด กวาดก็ไม่ชนะไอ้ทียิ่งกวาดยิ่งร่วงครับผม กวาดไม่ชนะสักที แต่สะเดาออกดีจังเลยครับผมสะเดากำลัง กำลังออกยอดออกดอกเลยครับผม เดา นกกระยาง นั่งตากแดด อุ่นๆ ลม ลมหนาว ลมพัดครับผม ลมพัดเย็นๆ ผมดีนั่งตากแดดเพลินๆครับผม ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่นะครับ นั่งตากแดดครับผมฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ